<coughs> ก็ถึงแล้วนะครับ นี่เรามาพักที่โรงแรม Rise R Y S E Rise นะครับ อยู่เขาบอกว่า <coughs> อยู่ฮงแดใช่ไหม วันนี้ก็เขาบอกว่าอุ่นนะครับ
อุ่นนะคะ
<laughs> วันนี้เขาบอกว่าอุ่น โอ้โจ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 นี่คนดูคนเนี่ย เออ
อืมควันออก
เออหมุนให้ดูรอบๆนะครับ โอ้ โอ้ยหนาวหนาว
เออพี่ว่าจะอยู่คนนึง
ไม่ต้องรีบ
ว้าว
ที่เราจากประเทศไทยมาลืมว่าลืมอะไรอย่างหนึ่งก็ลืม
อ๋อ
ดูวิว ดูวิว
ไม่ใช่ถุงมือเออไม่มาซื้อถุงมือ
L L เจ็ด Hotel โอเค
อยู่ขวาขวา
พอไป เอช แอนด์ เอ็ม พี่จะตรงไปทางนี้
เดินเดินเล่นก่อนก็ได้จ้ะ แดดออกแล้ว
ไม่แนะนำใช่ไหม
อ้าวสิไปสิ เออ อาวินพาเที่ยว
มิ้นมิ้นนำทางเป็นหรือเปล่าล่ะ
เป็น
แล้วแนะนำทำไม
พ่อไม่เป็น ฮงแด บ้านเมืองเขาเจริญนะ น่าเดินมากเลยนะ ดูฮะ อันนี้ใช้ dji Osmo Action สาม ถ่ายนะ Vlog Vlog วันนี้น้องมิ้นจะพาเที่ยว น้องมิ้นจะพาเที่ยว <sighs> ผมชอบถนัดแบบนี้มากกว่า ไม่เอาเป็นมุ้งเป็นไม้นะ เนี่ยครับ แล้วก็เดินแล้วก็ถือไป มันก็ใกล้กับไมโครโฟนด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้พามา เกาหลีใต้ครั้งแรกในชีวิต โดยมิ้นทัวร์
ไม่ถั่วไม่เป็น
มิ้นพาหลงนำทางไม่เป็นจำที่จอดไม่ได้
มิ้นทัวร์นะครับ เขาบอกว่าวันนี้จะหนาว
ใช่
แต่ว่า ดูแล้วอุ่นแต่ก็หนาว ตอนนี้หนาวมืออยู่
ซากุระ
ไหนซากุระ
นี่ ซากุระเลือกเซราฟิม ไอโร่พ่อ
อ๋อ
อาดิดาส
อ่ามีแดด
ไม่เอาอยากไปเออ เขาเดิน
อาดิดาส
เดี๋ยวโพสอะ เอาอ่ะ
อ๋อมี เอ บี ซี มาด้วย จะได้ซื้อรองเท้าใหม่
เอ บี
แล้วเมื่อกี้ก็มี Foot Locker อยู่ข้างขวา
เออ ดีดีดี
อะไรหมานะ
เอ ซี
อ๋อ เอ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 บีซีมันไม่ มามาขึ้นยา แล้วมันมีไนกี้อยู่ด้วย
โอ้ สุดยอด
นี่ไงไนกี้นะเข้าไปดูเปล่า
ต้องซื้อรองเท้าใหม่
ใน
เข้าไปเลยเข้าไปเลยพ่อ
เอาเข้าเลยไป